สวัสดีค่ะเด็กๆ เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับกิจกรรมกลางแจ้งวันนี้ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรม เราต้องมาวอร์มร่างกายก่อนนะคะ อันดับแรกเลย เตะเท้าแล้วก็สะบัดมือไปข้างหน้านะคะ นับสิบครั้ง เริ่มค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนไหล่ไปด้านหน้าสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ หมุนไหล่ไปด้านหลังสิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
กิจกรรมกลางแจ้งนะคะ วันนี้ก็คือการเดินต่อเท้าเป็นเส้นตรงไปข้างหน้านะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาทำพร้อมๆกันเลยนะคะ อ่ะให้เรายืน นำเท้าเหยียบบนเส้น แล้วก็เดินเอาเท้าชนเท้านะคะ ต่อเท้าไปทางด้านหน้า เดินทรงตัวบนเส้นนะคะ เป็นเส้นตรง ตรงไปเรื่อยๆนะคะ เด็กๆต้องไม่วิ่งนะคะ ค่อยๆเดิน เท้าปลายเท้าต้องชนกับส้นเท้าด้านหลังนะคะ เวลาเดิน เมื่อเราเดินสิ้นสุดเส้นที่เราเตรียมไว้นะคะ อ่า ต่อไปเราจะหันหลังกลับนะคะ เดินต่อเท้าเป็นเส้นตรงเหมือนเดิม กลับมาที่จุดเริ่มต้นที่เราเริ่มเมื่อสักครู่หนึ่งนะคะ ขณะปฏิบัติกิจกรรม เด็กๆอย่าลืมให้ผู้ปกครองอัดคลิปวิดีโอหรือถ่ายภาพส่งกลับมาให้คุณครูรับชมบ้างนะคะ
สำหรับกิจกรรมวันนี้นะคะ เป็นการฝึกการทรงตัว ฝึกสมาธิของเด็ก แถมยังใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยนะคะ เด็กๆสามารถชวนผู้ปกครองมาทำกิจกรรมร่วมกัน แล้วเก็บภาพน่ารักๆกลับมาฝากคุณครูได้นะคะ สำหรับกิจกรรมวันนี้จบลงแล้ว แล้วพบกันใหม่กับกิจกรรมถัดไปค่ะ บ๊ายบาย